สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Ngamcheewa Channel และการ create เมนูจากทีพอตซอสนมตัวใหม่ล่าสุดที่เพื่อนๆหลายคนถามเข้ามา รสชาติเป็นยังไง ชิมแล้วรสชาติเหมือนนมผสมเลยค่ะ ก็คือเราไม่ต้องมา mix นมเองให้เสียเวลานะคะ ใช้ตัวนี้ทีเดียวจบเลย ช่วยให้การออกออเดอร์ต่อแก้วไวกว่าเดิมเยอะมากๆเลยนะคะ เราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องสูตรค่ะ เพราะว่าเป๊ะทุกแก้วแน่นอนเนื่องจากว่าชงง่าย เดี๋ยวชงให้ดูเลยว่าง่ายและเร็วขนาดไหน สูตรแรกเราจะใช้ทีพอตซอสนม หกสิบมิลลิลิตร เป็นเมนูนมเย็นขนาดแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ เติมนมพาสเจอร์ไรซ์ลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร จากนั้นก็ผสมทั้งสองอย่างให้เข้ากัน ง่ายไหมคะ แค่นี้เองได้เมนูนมเย็นแล้ว จากนั้นเราก็ตักน้ำแข็งใส่เต็มแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ เทนมลงไปเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยไวสุดๆ ไม่ถึง สอง นาทีนะแก้วหนึ่งปิดฝาเรียบร้อยก็พร้อมเสิร์ฟเลยจ้า จากนั้นแก้วสองเราจะทำโกโก้เย็น ใส่ผงโกโก้ลงไป หนึ่ง ช้อนโต๊ะแบบพูนๆค่ะ ตามด้วยน้ำร้อน หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ละลายผงโกโก้ให้เข้ากับน้ำร้อนดีก่อนนะคะ และตัวช่วยเพิ่มความอร่อยหวานหอมมันของเรา เติมทีพอตซอสนมลงไป เก้าสิบมิลลิลิตร หรือ สาม ออนซ์ค่ะ ใส่ลงไปด้านล่างเลย เพราะว่าเราจะทำแยกเป็น two-tone แต่ถ้าใครไม่อยากแยกเนี่ย จะเทรวมกันไปเลยก็ได้นะคะ จากนั้นก็อัดน้ำแข็งแน่นๆเต็มแก้ว แล้วก็เทโกโก้ราดด้านบนอย่างช้าๆ ก็ได้เครื่องดื่ม two-tone ที่เสร็จภายในเวลารวดเร็วมาก แก้วสามเรามาทำชาเขียวเย็น ตักผงชาเขียวลงไป สอง ช้อนโต๊ะค่ะ ใครชอบเข้มมากจะตักพูนก็ได้ ใครชอบกลมกล่อมก็ตักพอดี น้ำร้อน หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ชักชา สามถึงสี่ รอบ แช่ชาเอาไว้เลยจ้า สอง นาที พอครบเวลาก็มาบีบสกัดน้ำชาให้ได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบมิลลิลิตร เติมทีพอตซอสนมลงไป เก้าสิบมิลลิลิตร ถ้าเกิดร้านไหนมีหลายๆสาขาหรือว่าเปิดแฟรนไชส์หรือว่าเราจ้างบาริสต้าจ้างพนักงานหลายๆคนเนี่ย เพื่อความเป๊ะแล้วก็ความรวดเร็วของสูตรเนี่ย ทีพอตซอสนมก็จะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้ดีมากๆนะคะ เนื่องจากขั้นตอนไม่ยุ่งยากแล้วก็มีรสชาตินมผสมที่ mix มาให้เราเรียบร้อยแล้วแค่ตวงตามอัตราส่วน เราก็จะได้ความหวานความมันแต่ละแก้วเท่ากันหมดเลย ไม่ต้องกังวลว่าสูตรจะเพี้ยนนะคะ ดีต่อใจลูกค้าแล้วก็ดีต่อใจคนชงด้วย คนชงก็รู้สึกว่าทำงานง่ายขึ้น ส่วนลูกค้าก็รู้สึกว่ามั่นใจไปสาขาไหนก็จะได้กินรสชาติแบบเดียวกัน ใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกเวอร์เวอร์ อย่างเช่น สาม แก้วที่ลี่ชงให้ดูเนี่ย ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองเราก็สามารถออกออเดอร์ทั้ง สาม เมนูได้เรียบร้อยแล้ว หรือใครจะเอาไป mix กับอย่างอื่น กาแฟโบราณ กาแฟสด เผือกแคนตาลูป ชานมไต้หวัน ชาไทย และอื่นๆก็คือได้หมดเลยค่ะ ทุกเมนูนม ขนาดบรรจุทีพอตซอสนม หนึ่ง กล่องที่เห็นในคลิปเนี่ย ปริมาณอยู่ที่ หนึ่ พัน มิลลิลิตร ค่ะ ชิมเมนูนมเย็นอร่อยมาก คือรสนมแบบกลมกล่อมมันนัวค่ะ มันจะไม่มีความหวานแหลมแบบใส่น้ำตาลทรายอย่างนั้นนะคะ จะเป็นความหวานนมกลมกล่อม ส่วนแก้วโกโก้รสโกโก้ชัดมากนะคะ ได้ความรสโกโก้เข้มข้นเลย แล้วก็ได้ความหวานจากนมแบบหวานกลางๆค่ะ ได้ความมันเป็นตัวเสริมช่วยให้รสโกโก้โดดเด่นขึ้น ส่วนชาเขียวก็จะได้กลิ่นหอมของชา รสชาเขียวชัดๆ ที่ตามด้วยรสนมแบบกลมกล่อมหวานกำลังดีค่ะ รสชาไม่ drop จ้า ยังมีความชาเขียวชัดเจนโดดเด่นอยู่ แต่จะได้ความหอมหวานมันจากทีพอตซอสนมเข้ามาเสริม สามารถไปหาซื้อกันได้ที่แมคโครใกล้บ้านนะคะ ราคากล่องนึงอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทจ้า